นี่จะเป็นข้อความด่วนจากจักรวาลส่งถึงคุณค่ะ ในตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาสิ่งใดอยู่ หรือกำลังเกิดอะไรขึ้นในชีวิต นี่อาจจะเป็นข้อความที่จักรวาลตั้งใจ ส่งมาถึงคุณเพื่อที่จะเป็นแนวทาง ให้คุณได้สามารถคลี่คลายปัญหา เป็นกำลังใจให้กับคุณในช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันนะจากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Leave the past behind นะคะ ได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องปลดปล่อยเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ทิ้งไว้เบื้องหลังค่ะ อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้วให้มันจบไปนะคะนะคนเราต้องใช้ชีวิตนะอยู่กับการก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเคยเป็นอดีต อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้ว ขอให้คุณปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้นลงและจงโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันนะคะ Focus on the positive นะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำต่อจากนี้ไปอาจจะเป็นการที่เราตั้งเป้า ตั้งเป้าเพื่อมองหาพลังงานบวก ตั้งเป้าเพื่อมองหาแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ที่กำลังจะเข้ามานับจากนี้ไป อะไรก็ตามนะที่มันอาจจะเป็นพลังงานลบนะ เป็นสิ่งลบๆ ขอให้คุณปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปและจงมองหาแต่สิ่งที่มันเป็นพลังงานบวกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ Keep your heart open นะสิ่งที่คุณต้องการก็คืออาจจะเป็นการเปิดใจค่ะ กล้าที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเปิดใจยอมรับในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงและสิ่งต่างๆ ที่มันกำลังเข้ามานะคะนะในช่วงนี้นะดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคใดก็ตามนะขอเพียงคุณเปิดใจที่จะยอมรับพลังงานบวก และมองหาแต่สิ่งที่ใช่นะสิ่งนั้นจะมีแนวโน้มที่จะถูกคุณดึงดูดเข้ามานั่นเองนะคะ Take inspire action ค่ะนะสิ่งที่คุณควรจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวของคุณอาจจะต้องหาแรงบันดาลใจนะคะทำในสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยแบบสร้างแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้กับคุณเป็นกำลังใจนะคะ เป็นการที่ส่งเสริม inspiration หรือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวตนของคุณนั้นรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบๆ คนที่เข้ามาแล้วทำร้ายจิตใจคุณคำพูดลบๆ และสิ่งต่างๆที่มันไม่ดี ขอให้คุณลูกดวงปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปนะคะ และ attune to to the divine นะคะ คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะขอให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าสิ่งที่คุณได้อธิษฐานไปกับจักรวาล สิ่งที่คุณได้สื่อสารไปนั้น และสิ่งที่คุณได้อธิษฐานจิตนะคะต่อพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเตรียมตัวที่จะได้รับพรนั้น จากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจากพลังงาน energy ของจักรวาลได้เลยค่ะ และนี่คือข้อความนะคะจากจักรวาลส่งถึงคุณนั่นเองนะคะ ว่ารับจากนี้ไปขอให้คุณปล่อยวางเกี่ยวกับสิ่งเก่าๆที่มันจบไปแล้ว ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขดึงดูดแต่พลังงานสิ่งที่เป็นพลังงานบวก และเตรียมตัวรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงนะคะ พลังงานของจักรวาล ขอให้ทุกท่านที่ได้เจอคลิปนี้โชคดีค่ะ